เรามีหลักปฏิบัติว่าจงดู จงมองเห็นโลก โดยความเป็นของว่างทุกเมื่อเถิดทุกโลก ไม่ว่าโลกไหน ไม่ว่าอะไรที่มีอยู่ในฐานะเป็นเหตุก็ดีเป็นผลก็ดี เป็นกิริยาอาการที่กระทำเชื่อมสัมพันธ์กันอยู่ก็ดี ล้วนแต่ว่างจากตัวตน มันช่างไม่มีตัวตนนะเลย คนที่ไม่รู้เรื่องมันก็ว่าเหว เพราะว่า ตาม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 ธรรมดาของของปุถุชนมันต้องการจะมีอะไรนี่ คือโดยสัญชาตญาณมันเป็นโพสิทีฟนะว่าที่จริงชีวิตนี่ ถ้าโดยสัญชาตญาณแล้วมันมีลักษณะเป็นต้องมีอะไรต้องมองในแง่ดีว่ามีอะไร มันอยากมีตัวกูอยากมีของกูไม่ไม่ไม่อยากตายอย่างนี้เป็นต้น พอบอกว่าว่างไม่มีตัวตน มันก็ท่าว่าตายแล้วนะเพราะมันไม่ไม่มีตัวตน เนี่ยมันมันสับสนฟังยากนะ เขาจึงมีคำกล่าวล้อเลียน พวกที่มีลัทธิตัวตน ฝ่ายนู้นนะ พวกพรหม พวกพรหม พอปฏิบัติในโลกนี้เสร็จแล้วเกลี้ยงเกลาแล้วบริสุทธิ์แล้วก็ไปอยู่กันเป็นพรหมเป็นพรหม คือตัวตนแท้ตัวตนถาวร มีคำกล่าวในพระคัมภีร์ของเราว่าพวกพรหมนั่นนะ พอได้ยินคำว่า ละสักกายะคือละตัวตนเสียนะ มันกลัวตาย ไม่อยากฟังก็วิ่งหนีเลย ละตัวตนเสียนะมันเป็นคำร้ายกาจที่สุดที่พวกพรหม จะวิ่งหนีเลย เพราะมันเท่ากับบอกให้ฆ่าตัวตาย แล้วในพุทธศาสนาเราไม่ใช่อย่างนั้นละตัวตนก็ได้จะเป็นไรไป เพียงแต่มองให้เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วนี่ ตามธรรมชาติตามแท้จริงมันไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วนี่พอเรามองเห็นมันก็จะเป็นอะไรไป ไม่ใช่ว่าต้องมาฆ่าฆ่า เอามีดมา ฆ่าตัวตนนี่อีก ละความเข้าใจผิด ที่มีอยู่แต่ก่อนเสีย ความเข้าใจว่ามีตัวตนแต่ก่อนนั้นละเสียนี่ ก็คือกลับไปหาความจริงแท้ของเดิมที่มันเป็นอย่างนั้นอยู่จริง แล้วเราโง่ไปเองโง่ทีหลังโง่ไปเองว่าไม่มีตัวว่ามีตัวตน ทีหลังหายโง่เห็นอ้าวมันไม่ใช่มีตัวตนมันก็พอแล้วมันก็จบเรื่องก็จบ ก็ไม่ยึดไม่ยึดถือสิ่งใด ว่าตัวตนว่าของตนอีกต่อไปนี่เรื่องมันก็จะจะจบได้อย่างนี้ ปฏิบัติ มีสติเห็นสิ่งทั้งปวง โดยความเป็นของว่างจากตัวตนอยู่เสมอ ในเรื่องที่จะเอามาดูมามาศึกษามาปฏิบัตินั่นน่ะ เรื่องข้างนอกตัวไม่สำคัญนะ เรื่องในภายในเนี่ยคือตัวตัวตัวคนเนี่ยสำคัญ ถ้าเราเห็นไอ้ตัวตัวคนตัวคนนี่มันมันไม่ใช่ตนหรือมันว่างจากตนแล้วไอ้สิ่งอื่นทั้งหลายมันก็ ก็ว่างไปเองเพราะมันไม่ไม่รู้จะเอามาใส่ที่ไหน เมื่อตัวคนนี่มันว่างไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วไอ้โลกภายนอกทั้งหลายมันก็ปล่อยว่างไปเองเพราะมันไม่รู้จะเอามาทำไมได้ ฉะนั้นท่านจึงสอนให้ดูภายในที่เรียกว่าตัวกูตัวเราเนี่ย จนเห็นว่ามันไม่ใช่ตน จะโดยวิธีใดก็ได้วิธีมีมากมีมาก ถ้ามันทำให้มองเห็นลงไปว่าเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนแล้วถูกทั้งนั้นเลยใช้ได้นั่นเลย จะแยกดูเป็นดินน้ำลมไฟก็ได้ จะดูในแง่ที่ว่ามันไม่เชื่อฟังใครมันเป็นไปตามธรรมชาติอำนาจของมันเองมันไม่ได้ตามความประสงค์ของ ของของผู้ต้องการเลย ชีวิตสังขารร่างกายนี้มันไม่เป็นไปตามความประสงค์ของของผู้ต้องการให้เป็นอย่างนั้นนี่ ก็เรียกมันก็ไม่มีตัวตน เขามีวิธีดูกันหลายแง่ ถ้ามีสติ เห็นอยู่ตลอด อย่าเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง มีสติเห็นมันอยู่ตลอดแล้วเห็นอยู่ทุกอิริยาบถ ดังนั้น ในหลักปฏิบัติที่ดีเนี่ย ที่จะอาศัยได้นะมันก็มีสติเห็นโดยความเป็นของว่างนะ อยู่ทุกอิริยาบถ ยกตัวอย่างให้ฟังเช่นเรื่องกรรมฐาน ที่เขาปฏิบัติกันอยู่นั่นแหละถ้าเขาเข้าใจถูกต้องมันก็มาเข้ารูปนี้ให้ จะตั้งต้นแต่อะไรดี พิจารณาดูตัวตนนี่ทั้งหมด ร่างกายนี้ทั้งหมดเราก็เห็นส่วนประกอบว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เป็นต้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าหกธาตุนั่นนะ ที่ประกอบกันเป็นหนึ่งคน เห็นชัดเห็นชัดเห็นชัดเนี่ย แล้วปากมันก็พูดออกมาว่า สักแต่ว่าธาตุเท่านั้นหนอสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นหนอสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นหนอ ที่มันยาวนักยาวนัก ก็ว่าธาตุหนอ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  อยู่ตลอดเวลา นี่ฝึกที่ว่าจะมีสติเห็นว่างจากตัวตน อยู่ตลอดเวลา ธาตุหนอธาตุหนอมาจากคำว่ามันสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นหนอ มันมาจากคำว่าสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นไม่ใช่มีตัวตนอะไรเลยหนอ มันคือธาตุหนอธาตุหนอ เดี๋ยวจะไปย้ำว่าธาตุเป็นตัวตนไปมันก็ผิดหมดเลย ถ้าเห็นว่าสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นหนอนั่นถูก แล้วก็ธาตุหนอธาตุหนอ คือกลุ่มสังขารนี้ไม่มีอะไรนอกจากสักว่าธาตุเท่านั้นหนอ นั่งในที่ที่สะดวกแล้วก็พิจารณาเห็นว่าโอ้มันธาตุเท่านั้นหนอ ปากมันก็ร้องว่าธาตุเท่านั้นหนอธาตุเท่านั้นหนอหรือ เหลือสั้นที่เรียกธาตุหนอธาตุหนอธาตุหนอ ตลอดเวลาติดต่อกันไปเนี่ยเขาเรียกมีสติติดต่อ เมื่อเมื่อนั่งก็ธาตุหนอธาตุหนอเมื่อยืนก็ธาตุหนอธาตุหนอ เมื่อเดินก็ธาตุหนอธาตุหนอ เมื่อนอนก็ธาตุหนอธาตุหนอไม่ใช่คน ไม่ใช่คนยืนเดินนั่งนอนมันสักว่าธาตุเท่านั้นหนอ เมื่อดูกันว่ามันเป็นธาตุ พอสมควรแล้วมามาดู ให้มันใกล้ชิดเข้ามาอีก มันก็กลุ่มแห่งธาตุนั่นน่ะมันทำทำอาการอย่างนี้เราเรียกว่านั่งหนอ ไม่ใช่มีบุคคลตัวตนที่นั่ง มันมีแต่กลุ่มธาตุนี้ อยู่ในอิริยาบถที่เขาเรียกกันว่านั่ง ก็เลยพิจารณาลงไปว่าเห็นโอ้นี่มันเพียงสักว่าอิริยาบถ ที่เขาเรียกว่านั่ง ของธาตุเหล่านั้นเท่านั้นหนอ สักว่าอิริยาบถที่เรียกว่านั่ง ของกลุ่มธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นหนอ สักว่าอิริยาบถที่เรียกว่านั่งเท่านั้นหนอ สั้นเข้ามาสั้นเข้ามาจนเหลือแต่ว่านั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอ คือสักแต่ว่าอิริยาบถนั่ง ของกลุ่มธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นหนอ เพื่อให้บริกรรมได้ง่ายได้สะดวกจึงตัดมันเหลือเท่านั้นนั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอ ถ้าคนมันไม่เข้าใจผิดมันก็ว่ากูนั่งหนอกูนั่งหนอนี่เดินคนละทางผิดหมด ถ้ามันเข้าใจถูกก็ว่านี่คืออิริยาบถนั่งที่สมมติเรียกกันว่าอิริยาบถนั่ง ของกลุ่มธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นหนอประโยคมันยาว ที่ย่นก็ดี สักว่าอิริยาบถที่เรียกกันว่าอิริยาบถนั่งเท่านั้นหนอ สักว่าอิริยาบถนั่งเท่านั้นหนอ การนั่งเท่านั้นหนอ เรียกว่านั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอ ติดต่อกันไปเรื่อย เมื่อเดิน สักว่าอิริยาบถเดินที่สมมุติเรียกกันว่าอิริยาบถเดินของกลุ่มธาตุตามธรรมชาติ เคลื่อนไปเคลื่อนมาเท่านั้นหนอ สักว่าอิริยาบถเดิน ของกลุ่มธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นหนอ สักว่าเป็นอิริยาบถเดินเท่านั้นหนอ ลดมาจนว่าเดินหนอเดินหนอเดินหนอ ถ้ามันทำผิดสอนผิดปฏิบัติผิดมันก็จะกูเดินหนอตัวตนมีอยู่ตัวตนเดินหนอแต่มันก็ผิด แต่ว่าเดินหนอเดินหนอนี่หมายความว่าโอ้ อิริยาบถที่เขาสมมติเรียกกันทั้งโลกว่าเดิน ของกลุ่มธาตุตามธรรมชาติ ที่เราสมมติเรียกกันว่าคนมันก็ไม่มีคนมาแล้วมันมีแต่ธาตุแล้ว เดี๋ยวนี้กลุ่มธาตุนั้นอยู่ในอิริยาบถที่เรียกว่าเดิน จึงใช้คำว่าสักแต่ว่าอิริยาบถเดินเท่านั้นเนาะ การเดินเท่านั้นเนาะเดินเนาะเดินเนาะ เหมือนนั่งเมื่อยืน ก็ทำอย่างเดียวกัน มีสติ ติดต่อกันนี่เรียกว่ามันก็เห็นธาตุ กลุ่มธาตุและเห็นอิริยาบถแต่ละอิริยาบถของกลุ่มธาตุ